สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยประตูห้านะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นกันที่บริเวณปากคลองตลาดนะครับก็จะพากันไปนั่ง ดื่มกาแฟไปคาเฟ่ริมน้ำกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับเราก็ต้องมาขึ้นที่สะพานพระปกเกล้าอีกนะ ก็จะเป็นแบบสวน ลอยฟ้า เดี๋ยวเดินข้าม หลังจากที่เราเดินลงจากสะพานพระปกเกล้านะครับทุกคนเราก็จะเดินมานี่ เดินตรงมาจนถึงศาลเจ้ากวนอูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินเข้าในซอยของศาลเจ้ากวนอู เพื่อที่จะไปคาเฟ่ที่เราจะมากันในวันนี้นะครับ โอ้ ไกลเชียว <laughs> นี่เลย ก็คือมันจะเป็นคาเฟ่อยู่ริมแม่น้ำนะ อ่ะ อีกประมาณสามร้อยเมตรก็จะถึงแล้วนะครับ หลังจากที่เดินมาเสร็จปุ๊บ เลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ ซอยด้านหน้านี่เลย อ่า เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาซอยนี้ ใช่ นี่ก็จะถึง ศาลเจ้า ศาลเจ้ากวนอูพอถึง ศาลเจ้ากวนอูแล้วก็เดินอ่ะอันนี้ศาลเจ้าพ่อเสือ แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายนะครับไปตามทางเขาเลย เดี๋ยวเราจะพาเดินดู นี่โหมี street art <laughs> มี street art เบาๆเนี่ย เดินตรงนี้แล้วก็ ให้เดินลง นี่นะครับ นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราถึงที่ศาลเจ้ากวนอูเลยนะครับ อยู่ด้านหน้าของเราเดี๋ยวเราจะเดินไป คาเฟ่ เนี่ย ประมาณนี้ โอ้ อยู่ด้านใน นี่ นี่แหละครับศาลเจ้า ศาลเจ้ากวนอู อ่านั่นอยู่ด้านนู้นนะครับคาเฟ่ของเราอยู่ด้านซ้ายมืออ่าเดี๋ยวพาเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของศาลเจ้า โอ้ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ บ้านอากงอาม่า อยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันว่ามีอะไรบ้างโอ้สังเกตจากจำนวนรองเท้าแล้วทุกคน เยอะมาก นี่บรรยากาศด้านข้างนะครับ ก็จะประมาณนี้ ไปดูบรรยากาศเขาก็จะมานั่งรับประทานอาหารกันแบบชิลๆนะอยู่ด้านในนู่น นี่นะครับ บ้านอากงอาม่าเดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน โอ้โห สั่งออเดอร์ด้านใน เหมือนจะเป็นแบบบ้านไม้แบบนี้นะ อ๋อ มีเก้าอี้ให้ นั่งอยู่ด้านนี้ด้วยโอ้เหมือนคนจะเยอะอยู่นะ นู่นโอ้ ไม่มีที่แล้วนี่มีที่นั่งอยู่ด้านข้าง โอ้ เต็มแล้ว เนี่ยอยู่ฝั่งด้านในนู่นเราต้องไปสั่งออเดอร์แล้วก็มานั่งดื่มกันฝั่งด้านนี้ อ่าตอนนี้เราอยู่ด้านในแล้วนะครับของบ้านอากงอาม่าแล้วก็จะเตรียมตัวไปสั่ง นี่บรรยากาศโอ้โหคนเยอะมากเลยด้านนู้นก็จะเป็นวิวแม่น้ำนะครับแล้วก็บรรยากาศด้านในก็จะประมาณนี้มันจะเป็นบ้านโบราณโบราณบ้านเก่านะครับเขาก็จะมาทำเป็นคาเฟ่นะไปเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกัน อืม นี่ไง โอ้มีแบบของกินแบบนี้ด้วยอ่ะ น่ารักน่ารัก อ๋อมีอะไรเนี่ย มีน้ำโซดาลิ้นจี่เจ็ดสิบบาท ห้าสิบห้านมสดนมคาราเมลชาไทยชาเย็น อะไรแบบนี้ เนี่ยกาแฟเฉาก๊วยโอ้มีหลายอย่างอยู่ ห้าสิบหกสิบ
แล้วเขาสั่งทีละอย่างหรือว่า
อัน สั่งพร้อมกันไงสั่งไปเลยเนี่ยอย่างคุกกี้บราวนี่ชาเขียว
พิซซ่า
อ๋อ
อ๋อเมนูอาหารมันมี
เนี่ยเมนูอาหารก็ประมาณนี้เฮ้ยนี่
ขนมจีบหมูสะเต๊ะ
มี ข้าวตังหน้าตั้งกระทงทอง
มังกรอบ
มังกรอบ ขนมจีบก็มี หูฉลมก็มีอันนั้นน้ำเหมือนกันไหมมีแค่สองอย่าง
อืม เดี๋ยวนะ
อ๋อ เออประมาณนี้สั่งที่นี่เลยใช่ไหมครับสั่งตรงนี้ เดี๋ยวกินตรงนี้เลย มัทฉะลาเต้ ใช่ครับ
โกโก้หนึ่ง
โกโก้ ครับ ใช่ครับ แล้วก็เอาอันนี้คุกกี้บราวนี่ชาเขียว
หมด
หมดแต่
เอาหมดเลย
อันนี้หมดแล้วใช่ อืมเอาเอาอันนี้เอาโมจิหยดน้ำ แล้วก็ เอา
สตรอเบอรี่มีโทยูสุค่ะแล้วขนมปังก็มีเป็นเนยนมเนยน้ำตาลนูเทลล่าโกโก้ก็สังขยา
เอาเอา เอา
เอาเป็นอันนี้นูเทลล่าแล้วกัน
เอา นูเทลล่า
ขนมปังนูเทลล่านะคะ
แล้วก็
ใช่ค่ะ
ของคาวนี่ยังเหลืออยู่ใช่ไหม
มีค่ะแต่ไม่มีแค่กุ้งสโลงค่ะ
เอา เอาเอานี่หมูสะ
หมูเต๊ะจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ดีคะแปดไม้กับสิบสอง
ชุดเล็กครับ
ชุดเล็กนะคะ
เล็ก
เอ่อขนมจีบหม
ขนมจีบ
ู ห้าลูกครับ
ค่ะจีบเล็กค่ะ
มี เดี๋ยวนะอันนี้มีส่วนผสมของกุ้งไหม
มีค่ะ
มีอ่างั้นไม่เอา
อืม หมดแล้ว
ตอนนี้ค่ะกระทงทองข้าวตังจะไม่มีกุ้งค่ะจะเป็นไก่
อ่างั้นเอาข้าวตัง
เอาเอาก็ตัง
ข้าวตังนะคะ
โอเคเท่านั้นนะครับ
ค่ะขออนุญาตทวนออเดอร์ค่ะมีมัทฉะลาเต้โกโก้เย็นโมจิหยดน้ำขนมปังนูเทลล่าหมูเต๊ะชุดเล็กจีบชุดเล็กแล้วก็ข้าวตังห้าตั้งนะ
นี่อันนี้ก็น่ากิน เอาอันนี้ไหม
กินหมดเหรอ หมดไหม
<laughs>
สั่งเพิ่มได้
อ่ะ
เออเดี๋ยวเราจะสั่งเพิ่มเอาเท่านี้ก่อนครับ
เท่านั้นก่อนก็ได้
นี่หลังจากที่เราสั่งมาแล้วก็จะได้ ขอ มารอคิวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะอันนี้คือจะเป็นเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เขาจะจัดเป็นแบบว่าบ้านโบราณโบราณนะเนี่ยบรรยากาศของคนที่กำลังแบบมาดื่ม เครื่องดื่มที่คาเฟ่กันดีมากเลยบรรยากาศดีมาก ตรงบริเวณนี้จะเป็นบาร์นะครับก็คือให้เรามานั่งดื่มเครื่องดื่มรับประทานอาหารต่างๆเนี่ยบริเวณด้านนี้ได้ตรงนี้ก็จะเป็น วิวของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคน มีเรือด้วย นี่เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณนี้นะเนี่ยด้านในก็คือด้านในสุดจะเป็นที่สั่งอาหารแล้วก็จะมีแบบมีโต๊ะเก้าอี้เป็นบ้านบ้านโบราณโบราณนะบ้านไม้ บรรยากาศดีมากเลยมานั่งแบบพักผ่อนอ่านหนังสือทำงานอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยฝั่งด้านนี้ก็จะมี เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศ นี่ทุกคนตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับก็จะมีเป็นแบบนะ <laughs> ขนม ขนมนมเนยฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นน้ำนะครับแล้วก็มีหมูสะเต๊ะชุดเล็กนะมีขนมจีบชุดเล็กด้วยนะครับห้าลูก เนี่ย ของที่เราจะมารับประทานกันวันนี้ <laughs> แล้วเราทำหน้า นี
แตงกวาไม่มีเลย
่ อืม ทุกคนเดี๋ยวเราจะมา รับประทานกันโอ้น่ากินมาก เดี๋ยวลองชิมลองชิมเป็นแบบชาเขียวนะครับ อืม เป็นชาเขียวนมนะ มันแบบกลิ่นนม อร่อยดี ไป ทั้งหมดนี้อยู่ที่ ราคาสามร้อยเท่าไหร่นะ สามร้อยกว่าบาท เนี่ย มันก็จะมีแบบน้ำ มีนี่ด้วย มีเป็นแบบ ข้าวตัง แผ่น อืมเขาก็จะ ให้ใส่อย่างนี้นะ เนี่ย เอาไส้มันใส่เข้าไป ฮะ <laughs> แล้วก็ต้องล้างล้างมือยัง ตอนนี้คือมือ มือละลายหมดแล้วเนี่ยล้างมือทั้งวัน โอเค ล้างมือแล้วเราก็มา รับประทานนี่เขาใส่อย่างนี้ อืม อืม มันจะเป็นแบบ
เหมือนถั่วๆมัน
หวานหวานอืมเป็นถั่วถั่วมันมัน หวาน หวานหวานนิดนิดอะไรอย่างเงี้ยนะ ใส่พริกเข้าไปด้วย เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน นี่ ชิ้นที่สองของเรา นี่ ให้ดู ให้ดูใกล้ๆ น่ากินไหม อืม อืมเดี๋ยวเราลองชิม หมูสะเต๊ะ มันต้องจิ้ม จิ้มให้เยิ้ม แล้วก็มาหยดใส่ขนม นี่ อืม อืม อร่อยดี เนี่ยประมาณนี้นะครับทุกคน อร่อยดี อ่ะเดี๋ยวมาชิม อันนี้จะเป็น นี่ขนมจีบ อ่ะจิ้มจิ้ม ขนมจีบ เฮ้ยเดี๋ยวมันหยดใส่ขนม อืม อร่อยดี รสชาติโอเค ราคาไม่แพง เย่ เอ้าชาเขียว
อันเนี้ยมันต้องกินกับพริกเนาะ
อืม
ถ้ากินเฉยๆมัน
เดี๋ยวลองชิม อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง นูเทลล่านะครับ ก็จะเป็นขนมปังปิ้งทั่วไปนั่นแหละ อืม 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 อร่อยดี ชิมทุกอย่างเลย อืมอันนี้มีสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นน้ำตาล เขาใส่อย่างนี้เลยเหรอ
อืม
เทใส่ เทใส่นะเอาน้ำตาลเทใส่อุ้ยมันดึงๆอะ รสชาติมันจะเป็นยังไงเอ่ย
มันคือวุ้นปะ
<laughs> มันคือบุญ มันกินยาก ว่ามันตักยาก แล้วทุกคนมันตักไม่ขึ้น โอ้โห อยู่บ้านนี่ กินหมดก้อนเลยเนี่ย นี่ดุงดุงมันดุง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 เห็นนะ อืม <laughs> มันคือมันมันมันก็มันบุญไงมันก็คือบุญ มันคือวุ้นใสๆนี่น่ากินไหม น่ากินอ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูวิว วิวเขาจะแบบอยู่ริมน้ำนะ บรรยากาศพื้นไม้มันจะเป็นพื้นไม้แบบขัดมันนะ เนี่ยคนก็จะมานั่งถ่ายรูปกันแล้วก็มานั่งแบบดื่มร้านนี้จะเปิดถึงเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ เออ กินอันนี้อีกหนึ่งอัน อร่อยดี <laughs> แล้วก็หยดใส่ขนมเค็มไง นี่ อือหือ อืม เอ อืม อือหือ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของบ้านอากงอาม่านะครับที่เราพามาวันนี้นะครับทุกคนนี่เลยบรรยากาศก็จะเป็นแบบบ้านโบราณโบราณแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู บริเวณริมน้ำฝั่งด้านนี้กันอีกนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะกลับนะ เนี่ย ด้านนี้ก็จะมีแบบว่าตกแต่งเป็นแบบโบราณโบราณแต่ไปดูไปดูริมน้ำด้านนี้ อืม นี่ฝั่งด้านก็จะมีเป็นแบบว่าท่าเรือ นั่งชมด้านนู้นจะเป็นสะพานพระปกเกล้านะครับ แล้วก็มีสะพานพุทธอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับที่เราเดินมาจากฝั่งสะพานพระปกเกล้านะครับ แล้วก็มานั่งชมบรรยากาศอยู่ฝั่งด้านนี้เนี่ย ดีมาก ไปเดี๋ยวเดินเดินทางออกไปด้านนอกกันนะครับเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของบ้านอากงอาม่าที่เราพามาชมในวันนี้นะครับ บ้านอากงอาม่าจะเปิดทุกวันนะครับ แล้วตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ นี่เลยบรรยากาศก็จะอยู่ข้างๆกับศาลเจ้ากวนอูนะทุกคน ถ้ามาก็มาตามที่เราพาเดินมาได้เลยนะครับ แล้วบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ มานั่งแบบชิลๆริมน้ำอ๋อ นี่ไง อยู่ฝั่งด้านนี้ไหน นี่เปิดทุกวันนะครับ every day นะ สิบโมงถึง สิบแปดนาฬิกา เนี่ยมันจะมีแบบว่า เป็นแบบอาหาร เอ่อ มีเป็นคาเฟ่น้ำต่างๆ มีบรรยากาศฝั่งด้านนี้ก็สวยนะ มาถ่ายรูปได้นะครับ อืม เนี่ยมีศาลเจ้าอยู่ฝั่งด้านนี้ ศาลเจ้ากวนอู ไปเดี๋ยวเราจะเดินกลับออกไปทางเดิมนะครับทุกคน ก็จะไปตรงบริเวณสะพานปกเกล้านะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจสามารถที่จะเดินทางตามเรามาได้เลยนี่แน่ โอ้โห เนี่ยครับ ก็คือต้องผ่านจากศาลเจ้ากวนอูไปนะ ก็จะถึงบ้านอากงอาม่าเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปสะพานปกเกล้าละ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ